สวัสดีค่ะ ชื่อบีบีนะคะ ลุงนะคะ ชื่ออุ้มนะคะ แทมมี่นะคะ
คุณเคยสงสัยไหมว่าสาวๆเราเนี้ยจะมีชีวิตส่วนตัวแบบไหน ความลับอะไรที่พวกเธอปิดไว้ไม่ให้ใครรู้
ถึงช่วงนี้ครับช่วงห้าสอครับผมนี่ใช่แส้หรือเปล่าคะอ๋อนี่นี่ไงแส้นี่ไงแส้เจอแล้วเจอแล้วเจอแส้แล้ว โซ่แส้หากุญแจมือหน่อยกุญแจมือ อะไรอะ
ลืมหมดเลยอะ
อะไรอะ
ร่วมล้วงแคะแกะเก่าไปกับเราทุกวันเสาร์สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มทางช่อง zaa Network ในรายการหอหรรษาแล้วความลับจะไม่เป็นความลับอีกต่อไป
กินยาเม็ดใหญ่ขนาดนี้ เคยมีเขาเรียกว่า first kiss กับผู้ชายไหม
เกลียดผู้ชายหล่อเกลียดผู้ชายขาว
ว่าตาโสดหรือเปล่า
โสดดีกว่าเออเอาเฮ้ยโสดค่ะ
โสดเฮ้ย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 
โสด
A Bel Bico.